เฮ้ยเรามาที่สะพานไม้แล้วนะ มาที่น้ำตกแล้ว พี่ชายกลัวมันเพราะมันโยเกกโยเกกตามมาตามมา น้องเมย์เป็นยังไงบ้าง ไม่เกิน15คนนี่มันเกินไปแล้วนะพี่ชายว่านะ
พี่ชาย
พี่ชายกลัวนะ พี่ชาย พี่ชายกลัว ก็บอกว่าไม่เกิน
พี่ชายสปิริตนะพี่ชาย
ไม่เกิน 15 คนนะ
อย่ากลัวมากเดี๋ยวมันขาด
รีบตาม
อย่ากลัวมาก
เซเซ
โอ้ยดักขาดทดลงนี่น้อง พี่ชายกลัวนะ
มาถึงแล้วพี่ชาย
เดินเหมือนปูเลย เย้เรามาแล้ว
กิน
น้ำตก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 
ข้าวอยู่นี่บ่ บ่ทันได้ได้บ่ายสองสิได้กินบ่
พวกเรานะครับหลังจากเหน็ดเหนื่อยนะครับพี่ชายว่าเขาคงจะตื่นเต้นกว่าเราเขามาก่อนเราตอนคนเยอะๆนี่มาอ่านระเบียบการใช้
เต้นนะ
และเบียบในการใช้ครัวอู่
หรือเปล่า
อู่หรือเปล่า
อย่าให้แบ่งเอาบอก
สะพานแขวนนะครับ
อู่แขวนโอเค
อู น้ำตกน้ำตกพี่ชายดูน้ำตก
พี่ชายพามาเที่ยวน้ำตกนะ
มันน่าเล่นมาก
มันน่าเล่นมากแต่ว่าเล่นไม่ได้ มันน่ากลัวมากเลย ตามมาตามมา เราอยากกินกาแฟเย็นรสแซ่บ
พี่ชายไม่อยากกินโกโก้เหรอ โกโก้ที่ฉันปลูกเองนะ
โกโก้ที่จะปลูกเองใช่ไหม
จริง
พี่ชายจะทดสอบดูว่ามันจะอร่อยไหม
ๆบ้าจริง
ว่าเธอต้องกินไม่หมดแน่เลย
นี่ ฉันว่าเธอต้องกินไม่หมดแน่เลยเดี๋ยวพี่ชายจะเทให้ดูโกโก้ที่ปลูกเอง
นี่ไม่ใช่โกโก้นะนี่กล้วย
พี่ชายมันแข็งนะคะ
อ๋ออันนี้มันคือกล้วยใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่โกโก้เนี่ย
เธอตากเองใช่ไหมเธอตากเอง เราจะมากินไอติมฟรีกันนะคะ
กินติมไหม
อนันดา
เห็นไหมได้กินไอติมฟรีแล้วเชื่อหรือยัง
บ้าจริง
น่ารักจุง เราจะมากินไอติมฟรีอีกเหรอ
มันจำมาเทวอน
เป็นแต่บอสกินเนาะ
ตามมาตามมา นี่เรามาเที่ยวประเทศไทยกันนะเชื่อหรือยังเชื่อพี่ชายไหมว่าเรามาเที่ยวที่ประเทศไทย
ขนมปังลิง เชื่อ บ้าจริง
น่ารักจุง ตามมาตามมา เราจะไปไหนไม่รู้
มอม้ากับนอหนูนะดูนอหนูมัน
เชื่อหรือยัง เราไม่ได้ไปไหนไกลเลย เชื่อไหม ลูกสำรองลอยแก้ว ตามมาตามมา
ตอนนี้พี่ชายกำลังถ่ายรูป
ตอนนี้พี่ชายถ่ายรูปให้เขาอยู่ เดี๋ยวพี่ชายจะพาไปดูน้ำตกผาส้วม เชื่อหรือยังมาถึงแล้ว เรามาถึงแล้ว เรามาถึงแล้วจริงๆ นี่น้ำตกผาส้วมเรามาถึงแล้ว เมื่อกี้เราไปกินกล้วยตาก แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่จังหวัดตาก โอเคแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่หลังรับประทานอาหาร <laughs> พี่ชายว่าเราเมื่อยแล้วเหนื่อยจริงๆ โอเคโอเค